หมึกอิ้งแนะนำสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหน เรียบเรียงเรื่องฉบับเดิมและภาพประกอบโดย สามก๊กวิทยา ได้กรุณาอนุญาตให้เผยแพร่เป็นวิทยาทาน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนตอนที่40ฝ่ายโจโฉครั้นแตกมาก็ขึ้นไปค่ายแล้วว่าแก่ซัวมอเตียวอุ่นว่าทหารเมืองกังตังน้อยกว่าเราเหตุใดจึงแตกมาหรือตัวทั้งสองมิได้ตั้งใจทำการโดยสุจริตแกล้งให้เสียมาดังนี้ซัวมอจึงว่าทหารเมืองเกงจิ๋วมิได้ฝึกสอนละไว้นานแล้วประการหนึ่งเล่าทหารของท่านก็ล้วนแต่ชาวดอนไม่ชำนาญในทัพเรือจึงเสียทีแก่จิวยี่เพราะเหตุนี้ขอให้ท่านคิดอ่านเอาเรือทอดต่อกันล้อมเป็นค่ายไว้กลางน้ำจึงให้ทหารเมืองซีจิ๋วเมืองเซียงจิ๋วเข้าอยู่ภายในให้ทหารเมืองเกงจิ๋วอยู่รอบนอกฝึกสอนให้เจนในการทัพเรือจงได้แล้วจึงคิดการทำศึกแก่จิวยี่สืบไปโจโฉได้ฟังดังนั้นจึงว่าตัวท่านทั้งสองนี้ก็ชำนาญในการสงครามทั้งทัพบกทัพเรือเราก็ไว้ใจตั้งให้เป็นแม่ทัพผู้ใหญ่แล้วแม้ท่านเห็นดีประการใดก็เร่งฝึกสอนเถิดซัวมอกับเตียวอุ่นได้ฟังดังนั้นก็ลาโจโฉออกมาจึงให้เรือใหญ่ไปทอดวงเป็นค่ายลงตามชายทะเลไว้ช่องสำหรับจะเข้าออก24ประตูแล้วจัดทหารลงเรือรบแจวหนีและไล่ฝึกหัดหวังจะให้รวดเร็วชำนาญในที่รบ ครั้นเวลากลางคืนทหารในกองทัพเรือทัพบกโจโฉทั้งปวงก็จุดคบเพลิงสว่างไปดังกลางวันแต่ค่ายบกทหารโจโฉ ตั้งรายกันไปทางไกลประมาณ 3,000 เส้น ฝ่ายจิวยี่ครั้นมีชัยชนะกลับมาถึงค่ายก็ปูนบำเหน็จทหารใหญ่น้อยทั้งปวงแล้วแต่งหนังสือไปแจ้งข้อราชการแก่ซุนกวนตามซึ่งได้รบพุ่งกันทุกประการในเวลากลางคืนวันนั้นจิวยี่แลเห็นแสงเพลิงฝ่ายทิศตะวันตกเป็นอันมากจึงถามทหารทั้งปวงว่านั่นแสงเพลิงอันใดทหารจึงบอกว่าแสงเพลิงนั้นคือค่ายโจโฉ จิวยี่ได้ฟังดังนั้นก็ตกใจครั้นเวลารุ่งเช้าจิวยี่จัดทหารที่มีฝีมือกับเครื่องเล่นกระจับปี่สีซอลงเรือลำหนึ่งรีบไปดูใกล้ทัพโจโฉ แล้วก็ให้ทำเพลงมโหรีแจวปลอมเป็นเรือลูกค้าท่องเที่ยวไปมาเห็นทหารโจโฉตั้งกระบวนทัพเรือซัวมอเป็นนายหัดทหารทั้งปวงจิวยี่เห็นดังนั้นก็ตกใจจึงถามทหารซึ่งมาด้วยนั้นว่าทหารโจโฉผู้ใดซึ่งเป็นแม่ทัพเรือฝึกสอนทหารทั้งปวงดังนี้ทหารซึ่งรู้จักนั้นบอกว่าอันนายทัพเรือโจโฉนั้นชื่อซัวมอเตียวอุ่นได้ฝึกสอนทหารทั้งปวงจิวยี่แจ้งดังนั้นจึงคิดว่าซัวมอเตียวอุ่นนี้เดิมเป็นชาวเมืองกังตังชำนาญรบทางเรือนักจำจะคิดกลอุบายกำจัดซัวมอกับเตียวอุ่นเสียให้ได้เราจึงจะได้ทำศึกแก่โจโฉไปภายหน้าไม่ขัดสน ในขณะนั้นทหารโจโฉเห็นก็เอาเนื้อความไปบอกแก่โจโฉว่าจิวยี่ลอบมาดูทหารเราฝึกสอนโจโฉจึงให้ทหารเอาเรือรบออกไล่จับฝ่ายจิวยี่เห็นเรือแซงประหลาดออกมาก็ให้ทหารทั้งปวงรีบแจวหนีกลับไปณค่ายทหารโจโฉเห็นจิวยี่หนีไปไกลประมาณ100 เส้นเห็นจะไม่ทันก็กลับมาบอกโจโฉโจโฉจึงปรึกษาทหารทั้งปวงว่าครั้งก่อนเราก็แตกจิวยี่มาครั้นเราจะให้ฝึกสอนทหารจิวยี่ยังมีน้ำใจกำเริบบังอาจมาดูทัพเราได้ครั้งนี้เราได้ความอัปยศนักท่านทั้งปวงจะเห็นประการใดจึงจะแก้แค้นจิวยี่ได้ เจียวก้านที่ปรึกษาจึงว่าข้าพเจ้ากับจิวยี่เมื่อยังน้อยอยู่นั้นได้เรียนหนังสือครูเดียวกันมาแล้วก็มีน้ำใจรักใคร่กันเป็นอันมากข้าพเจ้าจะอาสาไปเกลี้ยกล่อมจิวยี่ให้สมัครมาอยู่ด้วยท่านโจโฉได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงว่าซึ่งท่านไปนั้นยังจะได้ราชการหรือเจียวก้านจึงว่าข้าพเจ้าจะอาสาไปเกลี้ยกล่อมว่ากล่าวจิวยี่ให้ได้โจโฉจึงว่าซึ่งท่านจะไปนั้นจะต้องการอะไรไปบ้างเจียวก้านจึงว่าข้าพเจ้าจะขอคนสองคนแต่พอแจวเรือกับเด็กตามหลังไปคนหนึ่งโจโฉก็ให้จัดคนให้เจียวก้านก็ลาโจโฉไปถึงค่ายจิวยี่แล้วบอกแก่ทหารว่าเราเป็นเพื่อนรักกับจิวยี่บัดนี้มีใจรำลึกถึงจึงมาหาจงเข้าไปบอกจิวยี่ให้แจ้งด้วยทหารก็เอาเนื้อความไปบอกจิวยี่ตามคำเจียวก้านว่าทุกประการจิวยี่แจ้งดังนั้นจึงบอกแก่ทหารทั้งปวงว่าซึ่งเจียวก้านมาหาเรานี้หวังจะเกลี้ยกล่อมเราจิวยี่จึงค่อยกระซิบสั่งทหารเป็นการลับไว้หลายข้อแล้วก็ออกไปรับเจียวก้านเข้ามาในค่ายต่างคนต่างคำนับปราศัยกันจิวยี่ถามเจียวก้านว่าตัวท่านอยู่กับโจโฉ ซึ่งมาบัดนี้จะเกลี้ยกล่อมเราหรือเจียวก้านได้ฟังดังนั้นก็สะดุ้งใจจึงตอบว่าเราจะมาเกลี้ยกล่อมท่านนั้นหาไม่ได้แต่เราจากกันมานานแล้วเรามีใจรำลึกถึงท่านบัดนี้รู้ว่าท่านมาอยู่ที่นี่เราจึงมาหาหวังจะถามข่าวว่าแม้ท่านสงสัยอยู่ดังนั้นเราก็จะลาท่านไปจิวยี่ยึดมือไว้แล้วว่าเราคิดว่าท่านอาสาโจโฉมาเกลี้ยกล่อมเราเมื่อท่านมาหาโดยปกติดีอยู่แล้วก็จะด่วนไปไหนเล่าจิวยี่ทำยินดีจูงมือเจียวก้านเข้าไปข้างในเชิญให้กินโต๊ะแล้วบอกแก่ทหารทั้งปวงว่าเจียวก้านนี้เป็นเพื่อนรักสนิทของเราได้เรียนหนังสือครูเดียวกับเรามาแต่ก่อนอย่าได้สงสัยเจียวก้านสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยขณะเมื่อเสพสุราอยู่นั้นจิวยี่จึงชักกระบี่ซึ่งสะพายอยู่นั้นส่งให้แก่ไทสูจู้แล้วสั่งว่าเจียวก้านเพื่อนรักของเรามาหาเราจะเสพสุราเล่นให้สบายใจ แม้ได้ยินผู้ใดว่ากล่าวเนื้อความถึงโจโฉก็ดีซุนกวนก็ดีให้เอากระบี่นี้ตัดศีรษะเสียไทสูจู้ก็รับเอากระบี่นั้นยืนคอยอยู่เจียวก้านได้ฟังดังนั้นก็กลัวไม่ได้ว่ากล่าวบอกเนื้อความประการใดจิวยี่จึงแกล้งว่าแก่เจียวก้านว่าตัวเราแต่เพียงได้เป็นแม่ทัพมาครั้งนี้สุราแต่หยดหนึ่งก็ไม่ได้หยอดคอวันนี้ท่านผู้เป็นเพื่อนรักมาหาเราเราจงเสพสุราด้วยแล้วจิวยี่ก็จูงมือเจียวก้านออกไปถึงหน้าทัพเห็นทหารทั้งปวงแต่งตัวใส่เกราะถืออาวุธต่างๆยืนอยู่เป็นขนาดจึงถามเจียวก้านว่าทหารของเรานี้ท่านเห็นเป็นประการใดบ้างเจียวก้านจึงตอบว่า เราได้ยินกิตติศัพท์เขาเลื่องลืออยู่ว่าทหารเมืองกังตังนี้ดีเป็นอันมากแล้วประกอบด้วยฝีมือกล้าหาญในการสงครามเรามาเห็นวันนี้ก็เข้มข้นเหมือนหนึ่งทหารเสือสมกับคำเลื่องลือ ควรที่จะทำการสงครามจิวยี่พาเจียวก้านไปข้างหลังค่ายชี้ให้ดูยุ้งฉางแล้วถามว่าที่ไว้เสบียงอาหารของเรานี้ท่านเห็นประการใดเจียวก้านจึงว่าที่ท่านไว้เสบียงอาหารนั้นบริบูรณ์มั่นคงนักสมควรเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่แล้วจิวยี่จึงแกล้งว่าตัวเรานี้แต่ครั้งเรียนหนังสือครูเดียวกันอยู่ด้วยกับท่านนั้นไม่ได้คิดเลยว่าจะตั้งตัวเป็นใหญ่ได้ถึงเพียงนี้เจียวก้านจึงตอบว่าอันสติปัญญาของท่านมีมากนักซึ่งได้เป็นที่นายทหารนี้ก็สมควรอยู่แล้วจิวยี่ได้ฟังดังนั้นก็จูงมือเจียวก้านเดินเข้ามาพลางว่าแก่เจียวก้านว่าอันคำโบราณกล่าวไว้ว่าธรรมดาเกิดมาเป็นชายแม้จะแสวงหาเจ้านายซึ่งเป็นที่พึ่งนั้นก็ให้พิเคราะห์ดูน้ำใจเจ้านายซึ่งอบอ้อมอารีเป็นสัตย์เป็นธรรมจึงให้เข้าอยู่ด้วยแล้วให้ตั้งใจทำราชการโดยสัตย์ซื่อสุจริตให้เห็นฝีมือเป็นบำเหน็จไว้จึงจะได้ความสุขสืบไปประการหนึ่ง ให้มีใจทำไมตรีแก่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเก่าแก่ไว้อย่าให้ขาดแม้มาทว่าจะมีภัยสิ่งใดมาถึงตัว ก็จะเผอิญให้มีผู้มาช่วยแก้ไขให้พ้นจากอันตรายได้ถ้าจะคิดการสิ่งใดเล่าก็จะสำเร็จแล้วจิวยี่ก็หัวเราะเจียวก้านได้ฟังจิวยี่ว่าป้องกันดังนั้นก็คิดว่าซึ่งจะเกลี้ยกล่อมจิวยี่นั้นเห็นขัดสนก็ให้ท้อใจนักจิวยี่จึงพาเจียวก้านเข้ามาถึงที่กินโต๊ะแล้วอวดว่าที่ปรึกษาและทหารเมืองกังตังนี้มีความคิดและมีฝีมือเป็นอันมาก ครั้นเวลาพลบค่ำจิวยี่จึงให้จุดเทียนเป็นหลายดวงแล้วแกล้งลุกขึ้นรำกระบี่ทำเพลงว่าธรรมดาเกิดมาเป็นชายเร่งอุตสาห์กระทำความเพียรให้มียศถาศักดิ์ถ้าได้สมความปรารถนาแล้วจึงสำแดงความคิดให้คนทั้งปวงเห็นว่ามีสติปัญญาตัวเราเมาสุราเจราจาฟั่นเฟือนจึงทำเพลงดังนี้ที่ปรึกษาและทหารทั้งปวงเห็นจิวยี่รำเพลงกระบี่ดังนั้นก็ปิดปากหัวเราะเจียวก้านจึงว่าตัวเรากำลังน้อยเสพสุราอีกไม่ได้แล้วที่ปรึกษาและทหารทั้งปวงก็ลาออกไปภายนอกขณะจิวยี่เมาสุราแต่มีสติอยู่จึงแกล้งชวนเจียวก้านว่าท่านกับเราไม่ได้นอนด้วยกันมาช้านานแล้ววันนี้ท่านจงอยู่นอนด้วยเราสักคืนหนึ่งแล้วก็จูงมือเจียวก้านเข้าไปนอนเตียงด้วยกันในขณะนั้นจิวยี่อาเจียนออกมาเต็มที่นอนแล้วแกล้งทำนอนหลับไปเจียวก้านนอนไม่หลับเพราะเป็นทุกข์ด้วยรับคำโจโฉมาว่าจะเกลี้ยกล่อมจิวยี่ก็ไม่สมความคิดเห็นจิวยี่นั้นนอนกรนอยู่เจียวก้านคิดว่าจิวยี่นอนหลับจึงลุกไปสูบยาที่ตะเกียงเห็นหนังสือฉบับหนึ่งสักหลังผนึกนั้นบอกเนื้อความว่าข้าพเจ้าซัวมอเตียวอุ่น แล้วก็ฉีกออกอ่านดูในหนังสือเป็นใจความว่าซัวมอเตียวอุ่นคำนับมาถึงจิวยี่ซึ่งข้าพเจ้ามาอยู่ด้วยโจโฉนี้เพราะความจำใจแต่คิดแค้นอยู่มิวายถ้าได้ทีเมื่อใดข้าพเจ้าจะตัดศีรษะมาให้ท่านแม้ยังไม่สมความคิดก่อน ข้าพเจ้าจะให้คนลอบไปบอกชาวท่านเนืองๆครั้นแจ้งในหนังสือนั้นแล้วก็รู้ว่าซัวมอเตียวอุ่นเอาใจออกห่างโจโฉ ก็เอาหนังสือซ่อนไว้ในมือเสื้อครั้นเห็นจิวยี่พลิกตัวเจียวก้านก็ดับตะเกียงเสียแล้วแกล้งเข้าไปนอนทำเป็นหลับอยู่ที่เตียงฝ่ายจิวยี่แกล้งทำเป็นละเมอว่ายังอีก4 วัน 5 วันเจียวก้านจงดูศีรษะโจโฉณค่ายเราเถิดเจียวก้านถามซักไปหวังจะให้แจ้งจิวยี่แกล้งทำหลับไปครั้นเวลาประมาณ2 ยามเศษทหารเข้ามาร้องเรียกจิวยี่จิวยี่ก็ทำเป็นตื่นขึ้นแล้วแกล้งถามว่าผู้ใดมานอนด้วยเราบนเตียงนี้เจียวก้านก็ทำเป็นหลับนิ่งอยู่ทหารจึงบอกจิวยี่ว่าเจียวก้านเพื่อนของท่านนอนอยู่ด้วยท่านลืมไปแล้วหรือ จิวยี่ทำเป็นได้คิดจึงว่านานแล้วเราไม่ได้เสพสุราวันนี้เรากินเหล้าเข้าไปเหลือขนาดเมานักจะหลงพูดความลับสิ่งใดออกมาบ้างก็ไม่รู้เลยทหารนั้นจึงบอกจิวยี่ว่าบัดนี้มีคนมาหาท่านแต่ฝ่ายข้างกองทัพโจโฉ จิวยี่จึงทำเป็นปลุกเจียวก้านเจียวก้านก็ทำเป็นไม่รู้สึกจิวยี่ก็ออกไปถึงนอกประตูทัพเจียวก้านก็ทำเป็นนิ่งตรักฟังอยู่ได้ยินทหารบอกแก่จิวยี่ว่า ซัวมอเตียวอุ่นให้คนสนิทลอบมาบอกเนื้อความว่าซึ่งจะทำการนั้นยังไม่สมควรคิดก่อนจิวยี่กลับเข้ามาปลุกเจียวก้านเจียวก้านแกล้งทำนอนหลับจิวยี่ก็แกล้งนอนหลับหวังจะให้เจียวก้านหนีไปเจียวก้านคิดแต่ในใจว่าจิวยี่นี้มีสติปัญญาจิวยี่นี้มีสติปัญญาลึกซึ้งครั้นจะอยู่ถึงรุ่งเช้าขึ้นจิวยี่หาหนังสือไม่พบก็จะทำอันตรายแก่เราครั้นเวลา3 ยามเศษเจียวก้านแต่งตัวแล้วลอบหนีออกมาจากค่ายทหารจิวยี่พบเข้าจึงถามเจียวก้านว่าท่านจะไปไหนเจียวก้านจึงบอกว่าครั้นเราจะอยู่ที่นี่จิวยี่ก็จะเป็นกังวลอยู่จะไม่ได้คิดการสงครามเราจะลาไปก่อนแล้วทหารนั้นก็ไม่ได้ขัดขวางไว้ เจียวก้านก็พาเด็กนั้นลงเรือรีบให้แจวไปณค่ายโจโฉ พอเวลารุ่งเช้าโจโฉเห็นเจียวก้านกลับมาจึงถามว่าซึ่งท่านอาสาไปนั้นยังได้ราชการอยู่หรือเจียวก้านจึงบอกว่าจิวยี่นั้นมีสติปัญญามากนักพูดจาเกลี้ยกล่อมนั้นไม่สมความคิดโจโฉได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงว่าท่านรับอาสาไปแล้วไม่ได้ราชการจิวยี่มิหัวเราะเยาะเราเล่นหรือเจียวก้านจึงว่าถึงมาทว่าไปเกลี้ยกล่อมจิวยี่ไม่สมความคิดก็ได้ความลับมาข้อหนึ่งเป็นการใหญ่ครั้นจะบอกท่านบัดนี้ก็ยังไม่ควร โจโฉจึงให้ขับทหารทั้งปวงเสียสิ้นเจียวก้านจึงเอาหนังสือนั้นให้โจโฉโจโฉอ่านดูแจ้งเนื้อความดังนั้นก็โกรธว่าซัวมอเตียวอุ่นคิดร้ายต่อเราถึงเพียงนี้ก็ให้หาซัวมอเตียวอุ่นเข้ามาแล้วว่าเราจะให้ตัวทั้งสองนี้ยกกองทัพเรือไปรบจิวยี่ซัวมอเตียวอุ่นจึงว่าทหารทั้งปวงซึ่งข้าพเจ้าได้ฝึกสอนนั้นยังไม่สันทัดของดอยู่หัดให้ชำนาญเรือก่อนจึงจะยกไปทำการศึกได้โจโฉได้ฟังดังนั้นก็มีความโกรธเป็นอันมากแล้วว่าซึ่งตัวจะให้งดไว้กว่าทหารจะสันทัดการเรือนั้นศีรษะเราจะมิไปอยู่ในเงื้อมือจิวยี่หรือซัวมอเตียวอุ่นไม่ได้รู้เนื้อความก็นิ่งอยู่ไม่ตอบประการใดโจโฉจึงให้ทหารเอาตัวซัวมอเตียวอุ่นไปฆ่าเสีย ทหารก็คุมเอาตัวซัวมอเตียวอุ่นไปตัดศีรษะเข้ามาให้โจโฉ โจโฉเห็นศีรษะนายทหารทั้งสองนั้นก็คิดขึ้นได้ว่าเราเสียกลอุบายจิวยี่ไม่ทันตรึกตรองจึงให้ฆ่าซัวมอเตียวอุ่นเสียครั้นจะออกปากว่าคิดผิดก็เกรงว่าภายหน้าไปทหารทั้งปวงจะละเมิดไม่ยำเกรงที่ปรึกษาและทหารทั้งปวงเห็นโจโฉให้ฆ่านายทหารทั้งสองเสียก็มีความสงสัยจึงเข้าไปถามโจโฉว่าซัวมอเตียวอุ่นผิดสิ่งใดท่านจึงให้ฆ่าเสียโจโฉได้ฟังดังนั้นก็แกล้งบอกว่าซัวมอเตียวอุ๋ยเป็นคนเกียจค้านเอาการไม่ได้จึงให้ฆ่าเสียทหารทั้งปวงแจ้งดังนั้นก็ทอดใจใหญ่แล้วคิดว่าซัวมอเตียวอุ่นอุตส่าห์ทำราชการอยู่เหตุใดจึงว่าเกียจคร้านทหารทั้งปวงมิได้ว่าประการใดโจโฉจึงตั้งให้อิกิมกับมอกายเป็นนายทหารเรือฝึกสอนทหารเลวสืบไป ฝ่ายคนสอดแนมครั้นรู้ข่าวว่าโจโฉฆ่าซัวมอเตียวอุ่นเสียก็เอาเนื้อความมาบอกแก่จิวยี่ทุกประการจิวยี่แจ้งดังนั้นก็มีความยินดีสิ้นวิตกโลซกจึงว่าแก่จิวยี่ว่าความคิดท่านทำกลอุบายได้ดังนี้จะกลัวอะไรแก่ฝีมือความคิดโจโฉ จิวยี่จึงว่าซึ่งเราคิดทำการครั้งนี้บรรดาทหารของเราหารู้เท่าเราไม่แม้จะคิดอ่านการดีขึ้นไปกว่าเราก็เว้นไว้แต่ขงเบ้งผู้เดียวแล้วสั่งโลซกให้ไปพูดจาดูทีขงเบ้งว่าจะล่วงรู้การทั้งนี้หรือไม่โลซกรับคำแล้วก็ลาไปหาขงเบ้งณเรือน้อยแล้วว่าข้าพเจ้าจะมาเยี่ยมท่านก็ไม่เปล่าเลยเพราะเหตุว่าต้องจ่ายเสบียงอาหารอยู่ขงเบ้งจึงว่าครั้งนี้จิวยี่มีความชอบเราก็พลอยดีใจด้วยแต่ยังไม่ได้ไปคำนับจิวยี่โลซกจึงถามว่าท่านยินดีว่าจิวยี่มีความชอบนั้นด้วยเหตุสิ่งใดขงเบ้งจึงว่าจิวยี่ให้ท่านมาฟังดูว่าซึ่งคิดทำการนั้นเราจะรู้หรือไม่ตัวเราแจ้งแล้วจึงมีความยินดีด้วยโลซกได้ฟังดังนั้นก็ตกใจหน้าซีดแล้วถามว่าเหตุใดท่านจึงแจ้งเนื้อความดังนี้ขงเบ้งจึงตอบว่าความคิดจิวยี่นั้นลวงได้แต่เจียวก้านเจียวก้านไปบอกโจโฉ โจโฉไม่ทันคิดก็ฆ่าซัวมอเตียวอุ่นเสียครั้นโจโฉได้คิดก็มีมานะไม่ได้ออกปากว่าตัวทำผิดและซึ่งซัวมอเตียวอุ่นตายเสียแล้วนั้นเมืองกังตังก็ไม่มีอันตรายเราจึงมีความยินดีด้วยเพราะเหตุฉนี้บัดนี้โจโฉตั้งให้อิกิมมอกายเป็นนายทัพเรือให้ฝึกสอนทหารแทนซัวมอเตียวอุ่นอันอิกิมมอกายนั้นไม่ชำนาญเรือจะพาเอาทหารเลวทั้งปวงมาตายเสียสิ้นโลซกได้ฟังดังนั้นก็สั่นศีรษะไม่ได้ว่าประการใดขงเบ้งจึงแกล้งห้ามโลซกว่าซึ่งเราว่ากล่าวทั้งนี้ท่านอย่าไปบอกจิวยี่เลยเพราะน้ำใจจิวยี่ริษยาคิดจะทำร้ายเราอยู่โลซกก็รับคำแล้วคำนับลาขงเบ้งไปจึงเอาเนื้อความทั้งปวงเล่าให้จิวยี่ฟังแต่ข้อซึ่งขงเบ้งว่าน้ำใจจิวยี่ริษยาคิดจะทำร้ายขงเบ้งนั้นโลซกไม่ได้บอกจิวยี่ได้ฟังดังนั้นก็ตกใจจึงว่าอันความคิดขงเบ้งนี้ลึกซึ้งหลักแหลมนักจำจะคิดอ่านฆ่าเสียก่อนเราจึงจะพ้นภัยโลซกจึงว่าขงเบ้งหาความผิดไม่ได้ท่านจะฆ่าเสียนั้นคนทั้งปวงก็จะครหานินทา จิวยี่จึงว่าซึ่งเราจะฆ่าขงเบ้งนั้นจะต้องคิดอ่านให้ชอบกลมิให้คนทั้งปวงล่วงนินทาได้โลซกจึงถามว่าซึ่งจะฆ่าขงเบ้งนั้นท่านจะคิดเป็นประการใดจิวยี่จึงว่าท่านอย่าลวงถามความคิดเราเลยจงคอยดูต่อภายหลังเถิด ครั้นเวลารุ่งเช้าจิวยี่จึงให้หาทหารทั้งปวงมาพร้อมกันแล้วจึงให้เชิญขงเบ้งมาจะคิดราชการขงเบ้งแจ้งดังนั้นก็มีความยินดีจึงเข้าไปในค่ายจิวยี่จึงถามขงเบ้งว่าซึ่งเราทำสงครามทางเรือด้วยโจโฉบัดนี้จะเอาอาวุธสิ่งใดเป็นต้น ขงเบ้งจึงว่าถ้าจะรบทางเรือนั้นก็สุดแต่เกาทันเป็นใหญ่จิวยี่จึงทำเป็นยินดีแล้วว่าท่านว่าบัดนี้ต้องกันกับความคิดเราอันในกองทัพเรานี้ลูกเกาทันก็น้อยและการทั้งนี้เป็นของนายเราทั้งสองด้วยกันท่านจงช่วยเป็นนายกองเกณฑ์ใช้ช่างทำลูกเกาทันให้ทันใน10วันนี้ให้ได้10,000ขงเบ้งได้ฟังดังนั้นก็แจ้งในความคิดจิวยี่จึงว่าท่านจะเอาลูกเกาทัน10,000ใน10วันนั้นช้านักจิวยี่จึงว่าการศึกจวนอยู่ท่านอย่าว่าเป็นเล่นการของนายเราจะเสียไปขงเบ้งจึงว่าข้าพเจ้าว่านี้เป็นความจริงเพราะว่า10วันนั้นช้านักอันกองทัพโจโฉก็มาตั้งใกล้กันเพียงนี้เกลือกจะยกมารบพุ่งลูกเกาทันไม่ทันทีจะมิเสียไปหรือข้าพเจ้าจะให้ได้ลูกเกาทันแต่ใน3วันท่านจงให้คนไปคอยรับเอาเถิดจิวยี่จึงว่าถ้าไม่ได้ใน3วันท่านจะคิดประการใดขงเบ้งจึงให้ทันบนว่าแม้ใน3วันนี้ไม่ได้ลูกเกาทัน10,000ก็ให้ฆ่าข้าพเจ้าเสียเถิด แต่ว่าถ้าข้าพเจ้าขัดสนสิ่งใดจะต้องการมามิพบท่านข้าพเจ้าจะบอกแก่โลซกขอท่านให้อนุญาตด้วยจิวยี่ได้ฟังดังนั้นก็รับคำสั่งโลซกแล้วให้กฎหมายถ้อยคำขงเบ้งไว้เป็นสำคัญจิวยี่ก็ชวนขงเบ้งเสพสุราแล้วว่าการทั้งนี้ถ้าสำเร็จท่านก็จะมีความชอบขงเบ้งครั้นกินโต๊ะแล้วก็ลาจิวยี่กลับไปเรือโลซกจึงถามจิวยี่ว่าซึ่งขงเบ้งรับจะให้ลูกเกาทัน10,000ใน3วันนั้นข้าพเจ้าเห็นว่าจะไม่ทันจิวยี่จึงว่าขงเบ้งขันอาสาเองแม้ไม่ได้สมเหมือนปากว่าเราก็จะฆ่าเสีย คนทั้งปวงก็จะไม่นินทาเราได้ครั้งนี้เห็นขงเบ้งจะตายเป็นมั่นคงจึงมาทว่าจะมีปีกก็ไม่พ้นมือเราแล้วลอบสั่งทหารให้รีบไปบอกช่างซึ่งทำลูกเกาทันนั้นให้แกล้งทำหนักหน่วงไว้อย่าให้ทันใน3วันเราจะดูปัญญาขงเบ้งแล้วจิยี่ให้โลซกไปฟังดูความคิดขงเบ้งว่าจะทำประการใด ฝ่ายโลซกก็ลาไปหาขงเบ้งขงเบ้งเห็นโลซกมาจึงว่าเราได้ห้ามปรามท่านว่าอย่าให้เอาเนื้อความซึ่งพูดกันนั้นไปบอกแก่จิวยี่ท่านก็ไม่ฟังบัดนี้จิวยี่แกล้งคิดอ่านจะฆ่าเราเสียจึงให้เราเป็นนายกองทำลูกเกาทัน10,000ให้ทันใน3วันอันการนี้เห็นจะไม่ทันทีโทษก็จะมีแก่เราท่านจงช่วยคิดอ่านผ่อนผันอย่าให้มีโทษแก่เราได้ โลซกจึงตอบว่าน้ำใจข้าพเจ้าเป็นคนซื่อได้บอกแก่จิวยี่นั้นผิดอยู่แล้วแต่ว่าเดิมจิวยี่จะให้ทำลูกเกาทันใน10 วันท่านขันรับแล้วให้ทันบนว่าจะทำให้ทันแต่ใน3 วันซึ่งท่านจะให้เราช่วยแก้ไขนั้นเห็นจะขัดสนขงเบ้งจึงว่าถ้าท่านไม่กรุณาก็จนอยู่แต่จงเอ็นดูขอฟางมาจงมากกับผ้าดำให้หลายพับและน้ำมันสำหรับจะได้ลนตัดเช็ดลูกเกาทันกับเรือ20 ลำคนลำละ 30-40 มาบรรทุกลูกเกาทันไปให้จิวยี่เถิด โลซกได้ฟังดังนั้นก็รับคำแต่ยังมีความสงสัยอยู่ด้วยมิได้รู้ความคิดขงเบ้งจะทำเป็นประการใดแล้วก็ลาขงเบ้งกลับมาบอกเนื้อความแก่จิวยี่ว่ามิได้เห็นขงเบ้งจัดแจงให้ช่างทำลูกเกาทันแต่ขงเบ้งนั้นขอเรือไปบรรทุกลูกเกาทันจะมาส่งให้ท่านจิวยี่ได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีจึงว่าขงเบ้งครั้งนี้ไม่พ้นตายแล้วก็สั่งโลซกว่าขงเบ้งจะเอาสิ่งใดก็ให้เอาไปให้เถิดโลซกก็ลาออกมาจัดแจงเรือ20 ลำกับทหารและสิ่งของทั้งปวงเตรียมไว้จนถึง3 วันก็ไม่ได้เห็นขงเบ้งจะทำเป็นประการใดโลซกก็ยิ่งมีความสงสัยเป็นอันมากครั้นเวลากลางคืนวันนั้นขงเบ้งจึงให้ไปเชิญโลซกมาแล้วว่าลูกเก่าทันเราได้ครบแล้ว ให้เอาสิ่งของซึ่งเราสั่งนั้นมาจะได้ทำการทั้งเรือแลคนมาบรรทุกแลขนเอาลูกเกาทันเถิดโลซกจึงว่าท่านอย่าวิตกเลย การทั้งนั้นก็เตรียมไว้พร้อมอยู่แล้วโลซกจึงให้ถอยเรือมาขงเบ้งลงเรือแล้วจึงชวนโลซกว่าท่านจงไปด้วยกันจะได้รับลูกเกาทันไปให้จิวยี่โลซกจึงถามว่าท่านจะไปเอาลูกเกาทันที่ไหนขงเบ้งจึงว่าท่านอย่าถามเราเลยจงไปด้วยกันเถิดจึงจะรู้แล้วขงเบ้งก็ถอยเรือรบนั้นมาจึงให้มัดฟางและหญ้าผูกเรียงไว้สองข้างแคมเรือรบ แล้วเอาผ้าดำนั้นคลุมมัดหญ้าและฟางทั้ง20 ลำครั้นจัดแจงสำเร็จแล้วให้เอาพวนใหญ่ผูกโยงเรือนั้นทุกลำรีบแจวขึ้นไปถึงกองทัพโจโฉเวลาประมาณ3 ยามเศษขณะนั้นเป็นเดือน12ข้างแรมหมอกลงหนักขงเบ้งจึงให้ทหารทั้งปวงตีค้องกลองโห่ร้องอื้ออึงขึ้นโลซกเห็นดังนั้นก็ตกใจตัวสั่นดุจดังว่านั่งอยู่ในกลองเพลิงด้วยมิได้รู้เหตุผลจึงถามขงเบ้งว่าทหารเรามาน้อยแต่เพียงนี้แม้โจโฉยกทัพเรือมารบพุ่งท่านจะคิดอ่านต้านทานประการใดขงเบ้งหัวเราะแล้วบอกเป็นในว่าหมอกลงหนักอยู่ที่ไหนโจโฉจะอาจยกทัพเรือออกมาท่านกับเราตั้งหน้าเสพสุราเล่นให้สบายใจกว่าจะสว่างขึ้นเราจึงจะถอยเรือล่องกลับลงไป ฝ่ายโจโฉได้ยินเสียงค้องกลองอื้ออึงดังนั้นก็รู้ว่าทหารจิวยี่มาทำการครั้นจะให้เรือรบออกรบพุ่งหมอกก็ลงหนักไม่เห็นกันถนัดและเกรงอยู่ว่าจิวยี่จะให้ทหารมาซุ่มไว้คอยรบกระนาบจึงสั่งอีกิมมอกายให้เอาเรือรบทอดตั้งมั่นไว้ให้แต่ทหารทั้งปวงระดมยิงเกาทันไป แล้วให้เตียวเลี้ยวซี่หลงคุมทหารเป็นอันมากลงไประดมยิงทหารจิวยี่ตามริมชายทะเลและนายทหารบกแลเรือทั้งสองกองเห็นแต่เรือเรียงกันตะคุ่มอยู่มิได้เห็นทหารว่ามากแลน้อยก็ให้ทหารยิงเกาทันระดมไปเอาเรือรบนั้นดังห่าฝนขงเบ้งให้ทหารทั้งปวงแอบมัดฟางและหญ้าเป็นหุ่นชูขึ้นไว้ครั้นเห็นลูกเกาทันติดมัดฟางและหญ้ามากแล้วก็ให้หยุดค้องกลองเสียให้กลับเรือรบแคมหนึ่งเข้ารับลูกเกาทันอีกให้ตีค้องกลองอื้ออึงเห็นลูกเกาทันติดมากแล้วพอสว่างขึ้นขงเบ้งจึงแกล้งร้องเย้ยว่าขอบใจมหาอุปราชให้ลูกเกาทันแก่เราเป็นอันมากและลูกเกาทันนี้ก็จะกลับมารบสนองคุณท่านแล้วก็รีบแจวล่องกลับลงไปฝ่ายทหารโจโฉเห็นเรือรบทหารจิวยี่กลับไปดังนั้นก็เอาเนื้อความไปบอกแก่โจโฉทุกประการโจโฉจึงให้ทหารลงเรือเร็วรีบตามไปทางประมาณ200เส้นก็ไม่ทันขณะนั้นโจโฉคิดน้อยใจว่าเสียความคิดแก่ข้าศึกได้ความอัปยศนักฝ่ายขงเบ้งเมื่อล่องมานั้นจึงว่าแก่โลซกว่าเราคิดอ่านการทั้งนี้ไม่ได้เสียทหารแต่สักคนหนึ่งและป่วยการช่างทำอันเรือ20ลำนี้ได้ลูกเกาทันลำละ 5,000 6,000 บ้างทั้ง20ลำคิดเป็นลูกเกาทันกว่า10 หมื่นอีกโลซกได้ฟังดังนั้นจึงยกมือคำนับแล้วสรรเสริญขงเบ้งว่ามีสติปัญญาดังเทพดาเข้าดลใจร่วงรู้ว่าวันนี้หมอกจะลงหนักจึงได้มาทำการทั้งนี้ขงเบ้งจึงว่าอันธรรมดาเป็นชายชาติทหารถ้าไม่รู้คะเนการเลิกบนแลเลิกค่ำ ก็มิได้เรียกว่ามีสติปัญญาซึ่งเราจะทำการทั้งนี้เพราะรู้ว่าวันนี้หมอกจะลงหนักเราจึงอาจให้ทันบนจิวยี่ไว้ซึ่งจิวยี่ให้เราเป็นนายกองทำลูกเกาทันใน10 วันให้แล้ว10 หมื่นนั้นถึงมาทว่าจะให้ช่างทำก็ไม่ทันเหตุทั้งนี้ก็เพราะจิวยี่คิดจะฆ่าเราเสียแต่หากเทพดาช่วยเราเราจึงรู้ว่าวันนี้หมอกลงหนักเราจึงอาจรับแต่3 วันและบัดนี้บุญเรามากจึงรอดโลซกก็สรรเสริญความคิดของขงเบ้งเป็นอันมากครั้นเรือกลับมาถึงหน้าค่ายโลซกจึงขึ้นไปบอกจิวยี่ว่าลูกเกาทันนั้นได้ครบแล้วให้ทหารลงไปขนเอาเถิดจิวยี่ให้ทหารลงไปขนเอาลูกเกาทันขึ้นมาแล้วให้นับชันสูตรได้มากกว่า10 หมื่นอีก โลซกจึงบอกเนื้อความซึ่งขงเบ้งคิดกลอุบายให้จิวยี่ฟังทุกประการจิวยี่แจ้งดังนั้นก็สั่นศีรษะทอดใจใหญ่แล้วว่าขงเบ้งมีความคิดและสติปัญญาลึกซึ้งยิ่งกว่าเราเป็นอันมากพอเห็นขงเบ้งมาจิวยี่จึงลุกออกไปรับเข้ามาให้นั่งที่สมควรแล้วจึงสรรเสริญว่าสติปัญญาท่านไปทำการทั้งนี้หาผู้ใดเสมอมิได้ขงเบ้งจึงตอบว่าอันคิดอ่านกลอุบายแต่เพียงนี้จะนับถือว่าดียังไม่ได้ก่อนจิวยี่จึงชวนขงเบ้งเสพสุราแล้วบอกว่าเวลาวานนี้มีหนังสือซุนกวนให้มาถึงเราว่าให้เร่งคิดอ่านเอาชัยชนะโจโฉให้ได้ท่านจงเห็นแก่ราชการช่วยคิดอ่านรบพุ่งให้ได้ชัยชนะ ขงเบ้งจึงตอบว่าอสติปัญญาข้าพเจ้านี้น้อยซึ่งจะให้คิดอ่านการสงครามนั้นเกลือกจะไม่ตลอดการจะเสียไป จิวยี่จึงว่าอันกองทัพเรือโจโฉครั้งนี้ใหญ่หลวงเข้มข้นนักจะเข้าหักโหมรบพุ่งซึ่งหน้านั้นเห็นจะขัดสนเราคิดกลอุบายไว้อย่างหนึ่งท่านจะเห็นด้วยหรือประการใดขงเบ้งจึงตอบว่าข้าพเจ้าจะขอคิดลองดูท่านกับข้าพเจ้าจงเขียนหนังสือซึ่งคิดนั้นใส่ฝ่ามือแล้วแบออกดูให้พร้อมจะต้องกันหรือหาไม่ จิวยี่เห็นชอบด้วยต่างคนต่างเขียนหนังสือลงในฝ่ามือว่าเพลิงแล้วแบออกให้กันดูเห็นต้องกันจิวยี่กับขงเบ้งก็หัวเราะจิวยี่จึงว่าเราทั้งสองคิดต้องกันท่านอย่าได้แพร่พายเนื้อความไปให้เสียการขงเบ้งจึงว่าท่านอย่าวิตกเลยข้าพเจ้ามิให้เนื้อความทั้งนี้ฟุ้งซ่านไปท่านจงเร่งคิดอ่านทำการเถิดแล้วขงเบ้งก็ลากลับไปเรือ
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลด้านอื่นๆของสามก๊ก และดาวน์โหลดฉบับเต็มเรื่องได้ที่ www.3kok911.com หรือติดตามได้ที่ Facebook สามก๊กวิทยา ตามลิงก์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ พบกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณค่ะ